อ่ะสวัสดีครับพบกับช่างกอล์ฟเดอร์ก็คือตอนนี้อ่าจะเป็นเวลาตอนเย็นแล้วเนาะ น่าจะประมาณ ห้าโมงเย็นนะครับผมก็คือ อ่ามาส่งที่ไซน้อยนะครับผมอ่านนทบุรีนะครับก็คืออันนี้จะเป็นชุดอ่าแปดห้าศูนย์ศูนย์รวมส่งฟรีนะครับ อ่ะประมาณนั้น แล้วก็มาส่งถึงที่หลายชิ้นนะครับ test เลย
จี วัน มอเตอร์
คือไม่ต้องเร่งเยอะนะครับ เร่งพอสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็พอ เพราะว่า gain pre มันสูง อ่า นี่คือ อ่า แน่นๆครับ อ่ะ คร่าวๆนะครับ เพราะว่าอัดได้ปกตินะ อ่า อ่ะ โอเค อ่ะคร่าวๆ อ่า ประมาณนั้นครับ แล้วก็เร่งตามชอบ มันจะมีอ่าภาษาไทยเมนูนะครับผม เป็นเมนูเร่งกลาง เร่งกลางแหลมฮอนต่างๆ เร่ง sub echo ต่อกีตาร์ ต่อไมค์ได้ครับผม ประมาณนั้นครับ